ห้า ปริสวรรค หมวดว่าด้วยบริษัท พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย บริษัทสองจำพวกนี้ บริษัทสองจำพวกไหนบ้างคือ หนึ่ง บริษัทตื้น สอง บริษัทลึก บริษัทตื้นเป็นอย่างไร คือบริษัทใดในธรรมวินัยนี้ มีพวกภิกษุเป็นผู้ฟุ้งซ่าน ถือตัว โลเล ปากกล้า พูดพร่ำเพรื่อ หลงลืมสติ ไม่มีสัมปชัญญะ มีจิตไม่ตั้งมั่น มีจิตกวัดแกว่ง ไม่สำรวมอินทรีย์ บริษัทเช่นนี้เรียกว่า บริษัทตื้น บริษัทลึกเป็นอย่างไร คือบริษัทใดในธรรมวินัยนี้ มีพวกภิกษุเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ถือตัว ไม่โลเล ไม่ปากกล้า ไม่พูดพร่ำเพรื่อ มีสติตั้งมั่น มีสัมปชัญญะ มีจิตตั้งมั่น มีจิตแน่วแน่ สำรวมอินทรีย์ บริษัทนี้เรียกว่า บริษัทลึก ภิกษุทั้งหลาย บริษัทสองจำพวกนี้แล บรรดาบริษัทสองจำพวกนี้ บริษัทลึกเป็นเลิศ ภิกษุทั้งหลาย บริษัทสองจำพวกนี้ บริษัทสองจำพวกไหนบ้าง คือ หนึ่ง บริษัทที่แตกแยกกัน สอง บริษัทที่สามัคคีกัน บริษัทที่แตกแยกกันเป็นอย่างไร คือบริษัทใดในธรรมวินัยนี้ มีพวกภิกษุต่างบาดหมางกัน ทะเลาะวิวาทกัน ใช้หอกคือปากทิ่มแทงกันอยู่ บริษัทนี้เรียกว่า บริษัทที่แตกแยกกัน บริษัทที่สามัคคีกันเป็นอย่างไร คือบริษัทใดในธรรมวินัยนี้ มีพวกภิกษุพร้อมเพรียงกัน ชื่นชมกัน ไม่วิวาทกัน เป็นเหมือนน้ำนมกับน้ำ มองกันด้วยในตาที่เปี่ยมด้วยความรักอยู่ บริษัทนี้เรียกว่า บริษัทที่สามัคคีกัน ภิกษุทั้งหลาย บริษัทสองจำพวกนี้แล บรรดาบริษัทสองจำพวกนี้ บริษัทที่สามัคคีกันเป็นเลิศ ภิกษุทั้งหลาย บริษัทสองจำพวกนี้ บริษัทสองจำพวกไหนบ้าง คือ หนึ่ง บริษัทที่ไม่มีหัวหน้ายอดเยี่ยม สอง บริษัทที่มีหัวหน้ายอดเยี่ยม บริษัทที่ไม่มีหัวหน้ายอดเยี่ยมเป็นอย่างไร คือบริษัทใดในธรรมวินัยนี้ มีพวกภิกษุเถระเป็นผู้มักมาก เป็นผู้ย่อหย่อน เป็นผู้นำในโวกมนธรรม ทอดธุระในปวิเวก ไม่ปรารภความเพียร เพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง หมู่คนรุ่นหลังพากันตามอย่างพวกภิกษุเถระเหล่านั้น แม้หมู่คนรุ่นหลังนั้นก็เป็นผู้มักมากเป็นผู้ย่อหย่อน เป็นผู้นำในโวกมนธรรม ทอดธุระในปวิเวกไม่ปรารภความเพียรเพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง บริษัทนี้เรียกว่าบริษัทที่ไม่มีหัวหน้ายอดเยี่ยม บริษัทที่มีหัวหน้ายอดเยี่ยมเป็นอย่างไร คือบริษัทใดในธรรมวินัยนี้มีพวกภิกษุเถระไม่มักมากไม่ย่อหย่อน หมดธุระในโวกมนธรรม เป็นผู้นำในปวิเวกปรารภความเพียรเพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง หมู่คนรุ่นหลังพากันตามอย่างพวกภิกษุเถระเหล่านั้น แม้หมู่คนรุ่นหลังนั้นก็ไม่มักมากไม่ย่อหย่อน หมดธุระในโวกมนธรรม เป็นผู้นำในปวิเวกปรารภความเพียรเพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง บริษัทนี้เรียกว่าบริษัทที่มีหัวหน้ายอดเยี่ยม ภิกษุทั้งหลายบริษัทสองจำพวกนี้แล บรรดาบริษัทสองจำพวกนี้บริษัทที่มีหัวหน้ายอดเยี่ยมเป็นเลิศ ภิกษุทั้งหลายบริษัทสองจำพวกนี้ บริษัทสองจำพวกไหนบ้างคือ หนึ่ง บริษัทที่ไม่เป็นอริยะ สอง บริษัทที่เป็นอริยะ บริษัทที่ไม่เป็นอริยะเป็นอย่างไร คือบริษัทใดในธรรมวินัยนี้มีพวกภิกษุไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยเหตุเกิดทุกข์ นี้ทุกขนิโรธความดับทุกข์ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ บริษัทนี้เรียกว่าบริษัทที่ไม่เป็นอริยะ บริษัทที่เป็นอริยะเป็นอย่างไร คือบริษัทใดในธรรมวินัยนี้มีพวกภิกษุรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา บริษัทนี้เรียกว่าบริษัทที่เป็นอริยะ ภิกษุทั้งหลายบริษัทสองจำพวกนี้แล บรรดาบริษัทสองจำพวกนี้บริษัทที่เป็นอริยะเป็นเลิศ ภิกษุทั้งหลายบริษัทสองจำพวกนี้ บริษัทสองจำพวกไหนบ้างคือ หนึ่ง บริษัทอยากเยื่อ สอง บริษัทใสสะอาด บริษัทอยากเยื่อเป็นอย่างไร คือบริษัทใดในธรรมวินัยนี้มีพวกภิกษุถึงฉันทาคติ ลำเอียงเพราะชอบ โทสาคติลำเอียงเพราะชัง โมหคติลำเอียงเพราะหลง พยาคติลำเอียงเพราะกลัว บริษัทนี้เรียกว่าบริษัทอยากเยื่อ บริษัทใสสะอาดเป็นอย่างไร คือบริษัทใดในธรรมวินัยนี้มีพวกภิกษุไม่ถึงฉันทาคติโทสาคติโมหคติพยาคติ บริษัทนี้เรียกว่าบริษัทใสสะอาด ภิกษุทั้งหลายบริษัทสองจำพวกนี้แล บรรดาบริษัทสองจำพวกนี้บริษัทใสสะอาดเป็นเลิศ ภิกษุทั้งหลายบริษัทสองจำพวกนี้ บริษัทสองจำพวกไหนบ้างคือ หนึ่ง บริษัทที่ดื้อด้านไม่ไต่ถามและไม่ได้รับการแนะนำ สอง บริษัทที่ไต่ถามได้รับการแนะนำและไม่ดื้อด้าน บริษัทที่ดื้อด้านไม่ไต่ถามและไม่ได้รับการแนะนำเป็นอย่างไร คือบริษัทใดในธรรมวินัยนี้ เมื่อผู้อื่นกล่าวสูตรที่ตถาคตกล่าวไว้ล้ำลึกมีเนื้อความลึกซึ้งเป็นโลกุตระธรรมประกอบด้วยความว่าง พวกภิกษุไม่ตั้งใจฟังให้ดีไม่เงี่ยหูฟังไม่เข้าไปตั้งจิตไว้เพื่อรู้ทั่วถึง และไม่ให้ความสำคัญธรรมว่าควรเรียนควรท่องจำให้ขึ้นใจ แต่เมื่อผู้อื่นกล่าวสูตรที่ท่านผู้เชี่ยวชาญได้รจนาไว้เป็นบทกวี มีอักษรวิจิตรมีพยัญชนะวิจิตรอยู่ภายนอกเป็นสาวกภาษิต ภิกษุเหล่านั้นกลับตั้งใจฟังอย่างดีเงี่ยหูฟังเข้าไปตั้งจิตไว้เพื่อรู้ทั่วถึง และให้ความสำคัญธรรมว่าควรเรียนควรท่องจำให้ขึ้นใจ ครั้นท่องจำธรรมนั้นแล้วไม่สอบสวนไม่ไต่ถามกันว่าพุทธพจน์นี้เป็นอย่างไร เนื้อความแห่งพุทธพจน์นี้เป็นอย่างไร ภิกษุเหล่านั้นไม่เปิดเผยธรรมที่ยังไม่ได้เปิดเผย ไม่ทำให้ง่ายซึ่งธรรมที่ยังไม่ได้ทำให้ง่าย และไม่บรรเทาความสงสัยในธรรมที่น่าสงสัยหลายอย่าง บริษัทนี้เรียกว่าบริษัทที่ดื้อด้านไม่ไต่ถามและไม่ได้รับการแนะนำ บริษัทที่ไต่ถามได้รับการแนะนำและไม่ดื้อด้านเป็นอย่างไร คือบริษัทใดในธรรมวินัยนี้ เมื่อผู้อื่นกล่าวสู่ที่ท่านผู้เชี่ยวชาญรจนาไว้เป็นบทกวีมีอักษรวิจิตรมีพยัญชนะวิจิตรอยู่ภายนอกเป็นสาวกภาษิต พวกภิกษุไม่ตั้งใจฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟังไม่เข้าไปตั้งจิตไว้เพื่อรู้ทั่วถึง และไม่ให้ความสำคัญธรรมว่าควรเรียนควรท่องจำให้ขึ้นใจ แต่เมื่อผู้อื่นกล่าวสูตรที่ตถาคตกล่าวไว้ล้ำลึกมีเนื้อความลึกซึ้งเป็นโลกุตระธรรมประกอบด้วยความว่าง ภิกษุเหล่านั้นกลับตั้งใจฟังด้วยดีเงี่ยหูฟังเข้าไปตั้งจิตไว้เพื่อรู้ทั่วถึง และให้ความสำคัญธรรมว่าควรเรียนควรท่องจำให้ขึ้นใจ ครั้นท่องจำธรรมนั้นแล้วย่อมสอบสวนไต่ถามกันว่า พุทธพจน์นี้เป็นอย่างไร เนื้อความแห่งพุทธพจน์นี้เป็นอย่างไร ภิกษุเหล่านั้นเปิดเผยธรรมที่ยังไม่ได้เปิดเผย ทำให้ง่ายซึ่งธรรมที่ยังไม่ได้ทำให้ง่าย และบรรเทาความสงสัยในธรรมที่น่าสงสัยหลายอย่าง บริษัทนี้เรียกว่าบริษัทที่ไต่ถามได้รับการแนะนำและไม่ดื้อด้าน ภิกษุทั้งหลายบริษัทสองจำพวกนี้แล บรรดาบริษัทสองจำพวกนี้บริษัทที่ไต่ถามได้รับการแนะนำและไม่ดื้อด้านเป็นเลิศ ภิกษุทั้งหลาย บริษัทสองจำพวกนี้ บริษัทสองจำพวกไหนบ้างคือ หนึ่ง บริษัทที่หนักในอามิตรไม่หนักในสัทธรรม สอง บริษัทที่หนักในสัทธรรมไม่หนักในอามิตร บริษัทที่หนักในอามิตรไม่หนักในสัทธรรมเป็นอย่างไร คือบริษัทใดในธรรมวินัยนี้มีพวกภิกษุต่างสรรเสริญคุณของกันและกันต่อหน้าคฤหัสถ์ผู้นุ่งผ้าขาวว่า ภิกษุรูปโน้นเป็นอุปโตภาควิมุตติ ภิกษุรูปโน้นเป็นปัญญาวิมุตติ ภิกษุรูปโน้นเป็นกายสักขี ภิกษุรูปโน้นเป็นทิฏฐิปัตตะ ภิกษุรูปโน้นเป็นสัทธาวิมุตติ ภิกษุรูปโน้นเป็นธรรมานุสารี ภิกษุรูปโน้นเป็นสัทธานุสารี ภิกษุรูปโน้นมีศีลมีกัลยาณธรรม ภิกษุรูปโน้นทุศีลมีธรรมเลวทราม ภิกษุเหล่านั้นได้ลาภเพราะเหตุนั้น เธอทั้งหลายครั้นได้ลาภนั้นแล้วต่างติดใจลุ่มหลงหมกมุ่นไม่เห็นโทษขาดปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคอยู่ บริษัทนี้เรียกว่าบริษัทที่หนักในอามิตรไม่หนักในสัทธรรม บริษัทที่หนักในสัทธรรมไม่หนักในอามิตรเป็นอย่างไร คือบริษัทใดในธรรมวินัยนี้ มีพวกภิกษุไม่กล่าวสรรเสริญคุณของกันและกันต่อหน้าคฤหัสถ์ผู้นุ่งผ้าขาวว่า ภิกษุรูปโน้นเป็นอุปโตภาควิมุตติ ภิกษุรูปโน้นเป็นปัญญาวิมุตติ ภิกษุรูปโน้นเป็นกายสักขี ภิกษุรูปโน้นเป็นทิฏฐิปัตตะ ภิกษุรูปโน้นเป็นสัทธาวิมุตติ ภิกษุรูปโน้นเป็นธรรมานุสารี ภิกษุรูปโน้นเป็นสัทธานุสารี ภิกษุรูปโน้นมีศีลมีกัลยาณธรรม ภิกษุรูปโน้นทุศีลมีธรรมเลวทราม ภิกษุเหล่านั้นได้ลาภเพราะเหตุนั้น เธอทั้งหลายครั้นได้ลาภนั้นแล้วไม่ติดใจไม่ลุ่มหลงไม่หมกมุ่นมองเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคอยู่ บริษัทนี้เรียกว่าบริษัทที่หนักในสัทธรรมไม่หนักในอามิตร ภิกษุทั้งหลายบริษัทสองจำพวกนี้แล บรรดาบริษัทสองจำพวกนี้บริษัทที่หนักในสัทธรรมไม่หนักในอามิตรเป็นเลิศ ภิกษุทั้งหลาย บริษัทสองจำพวกนี้ บริษัทสองจำพวกไหนบ้างคือ หนึ่ง บริษัทที่ไม่เรียบร้อย สอง บริษัทที่เรียบร้อย บริษัทที่ไม่เรียบร้อยเป็นอย่างไร คือบริษัทใดในธรรมวินัยนี้ กรรมที่ไม่เป็นธรรมเป็นไป กรรมที่เป็นธรรมไม่เป็นไป กรรมที่ไม่เป็นวินัยเป็นไป กรรมที่เป็นวินัยไม่เป็นไป กรรมที่ไม่เป็นธรรมรุ่งเรือง กรรมที่เป็นธรรมไม่รุ่งเรือง กรรมที่ไม่เป็นวินัยรุ่งเรือง กรรมที่เป็นวินัยไม่รุ่งเรือง บริษัทนี้เรียกว่าบริษัทที่ไม่เรียบร้อย เพราะบริษัทที่ไม่เรียบร้อยกรรมที่ไม่เป็นธรรมจึงเป็นไป กรรมที่เป็นธรรมไม่เป็นไป กรรมที่ไม่เป็นวินัยเป็นไป กรรมที่เป็นวินัยไม่เป็นไป กรรมที่ไม่เป็นธรรมรุ่งเรือง กรรมที่เป็นธรรมไม่รุ่งเรือง กรรมที่ไม่เป็นวินัยรุ่งเรือง กรรมที่เป็นวินัยไม่รุ่งเรือง บริษัทที่เรียบร้อยเป็นอย่างไร คือบริษัทใดในธรรมวินัยนี้ กรรมที่เป็นธรรมเป็นไป กรรมที่ไม่เป็นธรรมไม่เป็นไป กรรมที่เป็นวินัยเป็นไป กรรมที่ไม่เป็นวินัยไม่เป็นไป กรรมที่เป็นธรรมรุ่งเรือง กรรมที่ไม่เป็นธรรมไม่รุ่งเรือง กรรมที่เป็นวินัยรุ่งเรือง กรรมที่ไม่เป็นวินัยไม่รุ่งเรือง บริษัทนี้เรียกว่าบริษัทที่เรียบร้อย เพราะบริษัทที่เรียบร้อยกรรมที่เป็นธรรมจึงเป็นไป กรรมที่ไม่เป็นธรรมไม่เป็นไป กรรมที่เป็นวินัยเป็นไป กรรมที่ไม่เป็นวินัยไม่เป็นไป กรรมที่เป็นธรรมรุ่งเรือง กรรมที่ไม่เป็นธรรมไม่รุ่งเรือง กรรมที่เป็นวินัยรุ่งเรือง กรรมที่ไม่เป็นวินัยไม่รุ่งเรือง ภิกษุทั้งหลายบริษัทสองจำพวกนี้แล บรรดาบริษัทสองจำพวกนี้บริษัทที่เรียบร้อยเป็นเลิศ ภิกษุทั้งหลายบริษัทสองจำพวกนี้ บริษัทสองจำพวกไหนบ้างคือ หนึ่ง บริษัทที่ไม่เป็นธรรม สอง บริษัทที่เป็นธรรม ละถึง ภิกษุทั้งหลายบริษัทสองจำพวกนี้แล บรรดาบริษัทสองจำพวกนี้ บริษัทที่เป็นธรรมเป็นเลิศ ภิกษุทั้งหลายบริษัทสองจำพวกนี้ บริษัทสองจำพวกไหนบ้างคือ หนึ่ง บริษัทที่เป็นอธรรมวาทีกล่าวแต่สิ่งที่ไม่เป็นธรรม สอง บริษัทที่เป็นธรรมวาทีกล่าวแต่สิ่งที่เป็นธรรม บริษัทที่เป็นอธรรมวาทีเป็นอย่างไร คือบริษัทใดในธรรมวินัยนี้มีพวกภิกษุได้รับอธิกรณ์ที่เป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรมก็ตาม ครั้นได้รับอธิกรณ์นั้นแล้วไม่ประกาศให้ยอมรับกัน และไม่เข้าร่วมการยอมรับ ไม่ยอมให้พิจารณาอธิกรณ์และไม่เข้าร่วมการพิจารณาอธิกรณ์ ภิกษุเหล่านั้นมีความตกลงกันไม่ได้เป็นแรงหนุน มีการไม่เพ่งโทษตนเป็นแรงหนุน คิดแต่จะดื้อดึงไม่ยอมรับ กล่าวด้วยความยึดมั่นถือมั่นอธิกรณ์นั้นว่า นี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริง บริษัทนี้เรียกว่าบริษัทที่เป็นอธรรมวาที บริษัทที่เป็นธรรมวาทีเป็นอย่างไร คือบริษัทใดในธรรมวินัยนี้ มีพวกภิกษุได้รับอธิกรณ์ที่เป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรมก็ตาม ครั้นได้รับอธิกรณ์นั้นแล้วประกาศให้ยอมรับกัน และเข้าร่วมการยอมรับ ยอมให้พิจารณาอธิกรณ์และเข้าร่วมการพิจารณาอธิกรณ์ ภิกษุเหล่านั้นมีการตกลงกันได้เป็นแรงหนุน มีการเพ่งโทษตนเป็นแรงหนุนคิดแต่จะยอมรับ ไม่กล่าวด้วยความยึดมั่นถือมั่นอธิกรณ์นั้นว่า นี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริง บริษัทนี้เรียกว่าบริษัทที่เป็นธรรมวาที ภิกษุทั้งหลายบริษัทสองจำพวกนี้แล บรรดาบริษัทสองจำพวกนี้บริษัทที่เป็นธรรมวาทีเป็นเลิศ ปริสวรรคที่ห้าจบ